สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอ มัฟฟินลูกเกดค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ แบบไม่ใช้เครื่องตีเลย ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด Subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำลูกเกด 60 กรัม มาแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ฟางจะนำไข่ไก่ 2 ฟอง ตอกลงไปในถ้วยผสมเลยนะคะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเทน้ำตาลทราย 100 กรัม ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมจนกว่าน้ำตาลจะละลาย และเปลี่ยนสีเลยนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะเทเกลือลงไป 1/4 ช้อนชาค่ะ และกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะเทนมสด 120 มิลลิลิตร ลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะเทน้ำมันรำข้าว 60 กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่เทนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นฟางจะร่อนแป้งสาลี 160 กรัม และผงฟู 1/2 ช้อนชา ร่อนลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พยายามปาดแป้งตรงขอบลงมาผสมด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ จากนั้นฟางจะนำลูกเกดที่แช่น้ำไว้ลงมาผสมรวมกันเลยค่ะ สะเด็ดน้ำให้แห้งที่สุดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำกระดาษถ้วยคัพเค้กนะคะ มาวางในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำแป้งมัฟฟินลูกเกดของเราเทลงไปเลยนะคะ เทแป้งลงไปให้เกือบเต็มเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เคาะไล่อากาศเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนำแป้งมัฟฟินลูกเกดของเราไปเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ จากนั้นก็วางลูกเกดตกแต่งให้สวยงามนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 160 องศาเวลา 15 นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟางจะใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มลงไปตรงกลางมัฟฟินนะคะ ถ้าไม่มีแป้งติดขึ้นมา แปลว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นก็นำมัฟฟินลูกเกดของเราไปพักให้หายร้อนประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ มัฟฟินลูกเกดของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เนื้อมัฟฟินลูกเกดของเรามีความนุ่มหอมลูกเกดมากเลยค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ